อ๋อแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ในเรือนจำเหรอ โอ้ตื่นเต้นเออใช่จริงด้วย ก็ว่าทำไมเขารู้ว่าในข้างในตื่นเต้นวะ ข้างในเขารู้จักอาจารย์กันด้วยเหรอ บ้านเลขที่ 33/5 ดีไหมครับแล้วมันเป็นหาอะไรล่ะ มึงอยู่มานานแล้วยังล่ะบ้านเลขที่มันจะเป็นหอกอะไรล่ะบ้านเลขที่มันมีดีไม่ดีด้วยเหรอมันส่งจดหมายถึงบ้านมึงส่งของจดบ้านมึงส่ง Shopee Lazada ถึงบ้านมึงก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ มันมีดีไม่ดีด้วยเหรอเลขบ้านเลขที่เนี่ยมึงอย่าไปปัญญาอ่อนตามหมอดูฮวงจุ้ยปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อ บ้านเลขที่ก็บ้านเลขที่มันดีไม่ดีอยู่ที่สันดานมึง ไม่อยู่ที่บ้านเลขที่ ปัญญาอ่อนไอ้พวกที่บอกว่าบ้านเลขที่มีดีมีร้ายมีเสียเนี่ยนะไอ้พวกนี้มันปัญญาอ่อนไอ้พวกที่แนะนำก็ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนด้วยกันทั้งหมด บ้านมึงจะดีไม่ดีมันอยู่ที่สันดานมึงมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นไม่ได้อยู่ที่บ้านเลขที่ โทษทุกอย่างยกเว้นโทษสันดานตัวเอง เจ้าสารการนี้จักรยากินเหล้าทำไมบรรลุโสดาบันได้อ้าวก็กินเหล้าแล้วก็พิจารณาธรรมได้ไง ก็เหล้าไม่ได้อยู่ในมรรคแปดนี่ใช่ไหมล่ะเออก็เป็นหนทางในการพ้นทุกข์ได้กินเหล้าได้ก็พิจารณาธรรมได้ก็บรรลุธรรมได้อะ อาจารย์สอนให้คนมีสติปล่อยผ่านให้เป็นแต่อาจารย์เบี่ยงร้อนตลอด ตั้งสติใจเย็นค่ะอย่าสารแหน่จ้า ไม่ต้องสารแหน่กับกูจ้าใส่หัวกระบาลออกไปจ้า กูจะด่ามึงมีปัญหากูไหมล่ะ โอ้นี่มันต้องตั้งลำใหม่เลยว่ะใช่ไหม ผ่านบ้านอาจารย์แล้วไปตรงนู้นอีกทีหนึ่ง เซียมซีตามวัดเป็นกุศโลบายของทางวัดหรือเปล่าครับเป็นความงมงายไร้สาระจ้าเป็นความเพ้อเจ้อจ้า แตงโมบ้านเลขที่13ดวงไม่ดี ดวงไม่ดีคืออะไรแล้วแตงโมคือใครแตงโมไหนอีกอะ ถ้าเราถือศีลแปดแล้วมีคนยื่นขวดมาให้แล้วบอกว่านี่น้ำปรานะ แล้วมันใช่น้ำปานะไหมคะ ไม่เข้าใจอะไรวะงง มึงเล่นมุกอะไรเนี่ยกูงงอ่ะ ดัดฟันทำไมไม่ต้องสารแหน่กับกูจ้าฟันกูไม่ใช่ฟันมึง กูไม่ได้เอาหนังยางไปดีดปากมึงแล้วจัดฟัน เหล็กก็เหล็กอยู่ในปากกูอยู่ในฟันกูหนังยางที่ดึงฟันก็ฟันกู กูจะจัดไม่จัดหนักหัวกระบาลตัวไหนมึงหนักฟันมึงเหรอกูไปดึงไปเย่อฟันมึงออกจากปากมึงเหรอฮะ สารแหน่มาถามกูดัดฟันทำไม เลิกสารแหน่เรื่องชาวบ้านก่อนจ้าไม่ต้องไปถามเขามีทำไมทำทำไมมีทำไมสารแหน่ ไปนั่งถามคนในบ้านมึงนู่น ตอนผมตกสะพานมีญาติไปดูดวงตอนผมสลบอยู่3 วันถ้าตอนอายุ20ไม่บวชจะมีอันเป็นไปดวงกังวลโอ้ยมึงไม่ตายหรอกคนมันจะตายมันก็ตาย เบียร์ไปบวชไวๆเถอะไม่ต้องสาระแนจ้ะเดี๋ยวกูถึงเวลากูบวชเอง มาเป็นเจ้าภาพให้กูสิกูต้องการเงินสัก10 ล้านถวายวัดอ่ะมานี่มาเป็นเจ้าภาพให้กูเดี๋ยวกูไปบวชเลยจ่ายไหมล่ะ10 ล้านเบาๆกูรวมได้10 ล้านมาเดี๋ยวกูไปบวช มานี่ถ้ามึงอยากให้กูบวชก่อนไปหามาให้ได้10 ล้านเดี๋ยวกูบวชให้ตอนนี้กูมีคุณค่ามากนะมึงต้องเอาเงิน10 ล้านมาแลกกับกู10 ล้านถวายวัดป่านาคำน้อยแล้วกูไปบวชให้มา ไลฟ์ TikTok ช่องเดียวจ้า แต่แห่ขันหมากไปสู่ขอเมียคนอื่นผิดตรงไหนครับในเมื่อเขายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเขาไม่เรียกว่าผิดแต่เรียกว่าหน้าด้านจ้า มึงไปขอเมียคนอื่นมันไม่ได้เกี่ยวกับจดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรส แต่มันไม่ใช่เมียมึงจ้าเขามีผัวแล้วมันไม่เกี่ยวกับจดทะเบียนไม่จดทะเบียนมันนอนเอากันทุกคืนมึงเป็นใครล่ะมึงจะแห่ขันหมากไปขอมันอ่ะ ผัวมันอนุญาตหรือยังมันไม่เกี่ยวกับจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนแต่มันเป็นผัวเมียกันมันนอนเอากันอยู่ในบ้านทุกคืน มันไม่ผิดจ้าแต่มึงหน้าด้านไงประเด็นน่ะ ถ้าเราเลี้ยงไก่เพื่อกินไข่จะบาปไหมครับ มันก็เป็นการเบียดเบียนอยู่นะ และอีพวกเด็กกระโปโลทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องแอดมาขอขึ้นไมค์นะกูรำคาญกูไม่คุยกับพวกมึงหรอก พวกเด็กฟันน้ำนมไอ้แก๊งฟันน้ำนมเนี่ยไม่ต้องขอไมค์มากูคุยกับมึงไม่รู้เรื่อง ไปโตกว่านี้ก่อนเข้ามาคุยกับกูอีก5 ปีเข้ามาคุย น้ำพริกหน้าโปรไฟล์จะช่วยกันอุดหนุนด้วยจ้าสนับสนุนแรงด่ากูจ้า นี่เอวาไม่ต้องส่งให้กูเดี๋ยวกูบล็อกเลยนะ ส่งขอขึ้นมาอยู่ได้กูมันขึ้น ไปคุยกับหมาที่บ้านรู้เรื่องก่อนแล้วค่อยมาคุยกับกู เราหายใจปกติแบบไหนก็หายใจแบบนั้นอะไรวะ จะสอนคนให้ใจเย็นแต่จานใจร้อนมากค่ะไม่ต้องสารแหน่จ้านี่รอบที่สองนะที่กูด่ามึงสารแหน่เนี่ยนะ ไม่ต้องสารแหน่จ้า ฟังไม่ได้ จิกหัวกระบาลตัวเองลาก กูแสดงตัวอย่างไม่ได้เพราะกูไม่มีผมจิกกระบาลตัวเองนะจ๊ะมึงมีผมใช่ไหมจิกแล้วลากตัวเองออกจาก TikTok กูออกไปจ้า ง่าย ไม่ต้องสารแหน่มาฟังจ้า ทำไมอารมณ์ฉุนเฉียวจังเลยคะเรื่องของกูจะไม่ใช่เรื่องของมึงจ้าอิสุนารีฮวงจุ้ยคืออะไรครับฮวงจุ้ยคือเรื่องศาสตร์อะไรต่างๆนานาของเขาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนะไม่ใช่หลักสัจจะความจริง อาจารย์ขอสอบถามได้ค่ะลูกที่ทะเลาะกันแล้วให้พ่อแม่กราบเพื่อที่จะอยู่ทะเลาะกันที่บาปไหมบาปสิ เราเรื่องหนังสือไปอ่านเองจำไม่ต้องกูเล่าถ้ากูเล่ากูขายไม่ได้สิ ไปอ่านเองนู่น ขอสอบถามเลยค่ะลูกอันนี้ตอบไปแล้วหมดขึ้นโต๊ะกินข้าวทุกวันปัดทิ้ง เอาแล้วก็มาทุกวันทำไงดีคะมึงก็อย่าเอาอาหารไปวางบนโต๊ะสิมึงไปวางแช่ไว้ทำไมล่ะถ้าวางถ้าไม่มีกับข้าวมดก็ไม่ขึ้นมึงไม่มีกับข้าวมดมันก็ไม่ขึ้นกับข้าวโต๊ะกับข้าว มันไม่ทันขึ้นหรอกมึงวางไว้แล้วมึงกินกันมดจะไม่ทันมาหรอก โอ้ตัวนี้มันติดอยู่แล้วเวลานี้เวลาเลิกงาน อ๋อไปห้างไงแฟชั่นไง ช่วงบ่ายนี่ตัวติดเลยแฟชั่น หนังสือเริ่มซื้อได้ตอน7 โมงตอนนี้น้ำพริกสามารถซื้อได้เลย ไม่ใช่ค่ะหมายถึงมันมีพระสูตรไหมไม่เข้าใจเรื่องอะไรถามเรื่องอะไรถามใหม่ต่อเนื่อง คำถามมันเยอะจะมาตอบสั้นๆแบบนี้ไม่รู้อะไรเมื่อกี้เรื่องอะไรจำไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ค่ะหมายถึงมันมีพระสูตรไหมไม่มีจ้า มีแต่คำด่าจ้า ภาคปฏิบัติยังไม่มีเวลาไลฟ์เลยภาคปฏิบัติ เทคนิคทุ่งส่งใช่ไหม19 กุมภา ใช่ ทำยังไงมือที่